ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี เรียกประชุมเจ้าหน้าที่ตำรวจในเขตเมืองและเขตใกล้เคียงรวมสี่โรงพัก เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน พร้อมมอบนโยบายกวดขันอาชญากรรมและยาเสพติด ที่อาละวาดระบาดขึ้นหนักในพื้นที่ ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลพระพานารายณ์อำเภอเมืองจันทบุรี พลตำรวจตรีวีระสมพรอยู่ศรีสกุล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี ได้เป็นประธานรับฟังการบรรยายสรุป ผลการดำเนินงานและผลการปฏิบัติงานในรอบสามไตรมาสของสถานีตำรวจภูธรทั้งสี่สถานี ซึ่งประกอบด้วยตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี สถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรี สถานีตำรวจภูธรแหลมสิงห์ และสถานีตำรวจภูธรเกาะเปิด โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นสัญญาบัตรและชั้นประทวน เข้าร่วมรับฟังการบรรยายสรุป และรับมอบนโยบายจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบห้า นาย ทั้งนี้การเรียกประชุมของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีในครั้งนี้ ก็เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจของแต่ละสถานีได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของผลการดำเนินงาน และผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมา พร้อมทั้งสามารถนำข้อดีของสถานีตำรวจต่างๆ ที่นำเสนอไปปรับใช้และปรับปรุงการปฏิบัติงานของสถานีนั้นๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นการติดตามการปฏิบัติหน้าที่ในด้านการป้องกันและปราบปราม งานกฎหมายและคดีในพื้นที่รับผิดชอบ เพื่อรับทราบปัญหาและผลการปฏิบัติหน้าที่ ว่าสถานีตำรวจในความรับผิดชอบของตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี มีผลงานเป็นเช่นไร ซึ่งพลตำรวจตรีวีระสมพรอยู่ศรีสกุล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี ก็ได้กล่าวมอบนโยบายในการกวดขันอาชญากรรม และยาเสพติดที่อาละวาดระบาดหนักขึ้นในพื้นที่ขณะนี้ พร้อมเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ให้บริการประชาชนด้วยความเต็มใจ และสร้างศรัทธาให้กับประชาชน เกิดความเชื่อมั่นในเจ้าหน้าที่ตำรวจ